สุดยอดสุดๆครับวันนี้
ครับ
เรานั่งอยู่กับนักเตะสัญชาติเวียดนาม
เฮ้ยไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่
ได้พี่ตั้มนิรุจน์
อ่า
สุระเสียง
อ่าสวัสดีพี่ตั้มครับ
สวัสดี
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 ครับ
ครับสวัสดีครับน้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่สวัสดีครับ โอ้โหนี่ไอดอลเลยนะ
ไอ้ดอก
ไอดอล
เคยเคยดูตั้งแต่ตอนเด็กๆสมัยเด็กๆจากเมื่อก่อนเป็นกองกลางเล่นไปเล่นมาไม่รู้ยังไง
แล้ว
แบ็คแบ็ค
มาเป็นแบ็คเลยนะ
เป็นแบ็คแล้ว
ก็พอดีก็ ตำแหน่งมันว่างพอดีก็เราไปช่วยช่วยเล่นกันไป
อ๋อ
เนี่ยแหละฮีโร่ของแท้
ครับ
ไปเวียดนามอยู่เวียดนามกี่ปีพี่
อยู่สิบปีครับ
บอลก่อนไปกับบอลหลังไปบ้านเราเป็น
ก็แตกต่างกันมากนะ
อืม
ทุกวันนี้ก็คุณภาพของเกมมันมีมากขึ้นกว่าเดิมเข้มข้นกว่าเดิม
อืม
แล้วก็เร็วกว่าเดิมแล้วก็เด็กรุ่นใหม่บ้านเราตอนนี้เล่นบอลเก่งกันกว่าเมื่อก่อนเยอะ
อืม
ถ้าเทียบกับรุ่นพี่แต่ก่อนนี้
แล้วตัวพี่ตั้มเองอะพี่จากที่พี่ตั้มไปเนี่ยเหมือนสมัยก่อนเลยที่แบบเล่นกันก็ดูกันเองเตะกันเองแต่แต่มาพอพี่กลับมาแล้วเนี่ยโหมันกลายเป็นแบบอีกเรื่องไปเลยพี่ตั้มรู้สึกไง
อืม ดีใจดีใจแทนวงการฟุตบอลบ้านเราแล้วก็แฟนบอลชาวไทยเราด้วยที่จะได้ดูฟุตบอลที่เป็นอาชีพเต็มรูปแบบ
ครับ
ผมดีใจนะที่ที่ที่พัฒนาได้ขนาดนี้ครับผม
แล้วถ้าเปรียบเปรียบกับเวียดนามอะครับพี่ที่พี่ไปอยู่กับเนี่ยตอนนี้ครับวงการฟุตบอลไทยความคึกคัก
เวียดนาม
ถ้าเทียบกันตอนถึงตอนจุดพีคเลยของ
อ่าครับ
สองลีกจุดพีคบ้านเรากับจุดพีคเวียดนามสมัยก่อนนู้นที่พี่ไปแรกๆก็พีคมาก
ครับ
อืม
ตอนเนี้ยบ้านเราดีกว่า
อ๋อ
อ๋อคือ
ถ้าเทียบกันเราพีค
แล้วทำไม
จุดจุดพีคเราสูงกว่า
จุดจุดพีคเราสูงกว่ามาตรฐาน
ทำไมตอนนั้นเวียดนามมันมันจะเหมือนแบบดาวลงอะพี่ทำไม
อ๋อเขามีปัญหาเรื่องเรื่องเศรษฐกิจด้วย
อ๋อครับ
อ่าแล้วก็เรารู้สึกว่าจะปัญหาเงินเฟ้ออ่า
อ๋อ อ๋อให้
อืม
ใช่กลาง
หนักตัวเกินความจริง
อ่าใช่เขามีปัญหาเรื่องนี้แหละ
บ้านเราเป็นนะพี่ตอนนี้พี่ว่า
ใกล้แล้วล่ะ
ใกล้แล้ว
<laughs>
พี่ตั้มบอกกูกูกูทำใจไปแล้ว
ผมว่า ผมว่า ถ้าปล่อยให้เป็นอย่างนี้อยู่ก็อีกหน่อยก็คงมีปัญหาแน่นอน
ก้อนแรกที่พี่ตั้มเป็นนักเตะอาชีพพี่ได้เงินเดือนเท่าไหร่
แปดหมื่นครับ
ก้อนแรกในในนักเตะอาชีพ
ในในอาชีพที่บ้านเรา
ใช่
ที่บ้านเรา
โอ้
ครับพี่
บ้านเรา
ที่บ้านเราก็แรกหมื่นสอง
หมื่นสองโอ้โหถือว่าเยอะนะสมัย
อ๋อเยอะ
เยอะนะ
ก่อนถือว่า
เยอะ
สมัยก่อน
เยอะนะ
ก็เยอะกว่าสโมสรอื่นนะฮะก็เออ
เออถือว่าเยอะนะ
ก่อนก่อนไปพี่ตั้มอยู่เทโร
ใช่ก่อนไปเล่นเทโลเทโลสองหมื่น
เทโลสองหมื่น ก็ทีม
อ๋อ
โอ้โห
ชาติตอนนั้นทีมชาติจะได้สองหมื่นทุกคนพี่พี่พี่โอ่งพี่พี่โย่งพี่เทิดได้สองหมื่นหมดก็เยอะสุดในบ้านเราแล้ว
โอ้โหตอนนี้จ้าง ตอนนี้ตอนนี้จ้างดีสองไม่ได้แล้ว
หมดแล้วหมดแล้วสอง
<laughs> สองหมื่น
เพราะเพราะที่อื่นเขาก็ได้แปดพันเก้าพันอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
สุดยอดครับก็เลยไปรับเงินหยวนเงินที่เวียดนามเงินหยวนป่ะ
ก็ก็ ก็ตอนนั้นมันต้องไปเงินยวน
เงินยวนเงินยวน
เออเงินหยวนไปรับเงินที่นู่นเงินดองเออเงินดอง
เงินยวน เงินดอง
นี่ก็มั่ว
พาพา
มั่วไปเลย
กันหมด
พาพี่ผิดไปด้วยเลย
มั่วมั่วมั่วทั้งสัมภาษณ์มั่วทั้งนักเตะมั่วกันหมด
เออ เออเออ
พี่ไปจริงปะเนี่ยพี่ไปจริงปะเนี่ย
เงินดอง เงินของคนยวนแต่ว่าเป็น
เออ
อ่าอ่าโอเค
เงินดอง
คุณโอ๊ตแหมพา
อยู่ทีมอะไรนะพี่อยู่ทีมอะไรนะที่เวียดนาม
ก็ก็ อ่าไปอยู่ทีมบินดินห้าปี
ครับ
อ๋อฮะ
บิดินตอนนั้นมีคนไทย
มีใครบ้างพี่
มีใครบ้างพี่
มีมีพี่แล้วมีใครอีกครับ
มีตอนแรกที่ไปก็มีพี่มีคุณสุวะ
อ๋อครับ
ฮอตฮอต
พิพัฒน์พิพัฒน์
อืม
อ่าครับอืม
ต้นกัญญาครับผม
อ๋อ
สามคนใช่ไหมพี่
อ่าสามคน
ใครกลับมาเกาะ
ก็ไปไปอยู่หกปีไม่ใช่ห้าปีหกปี
ตอนนี้มีนักเตะไทยอยู่ที่นู่นอีกป่ะพี่
เหลือศักดาคนเดียว
ศักดาเจิมดี
ศักดาเจิมดีป่ะพี่ใช่ไหมอ๋อป่ะพี่
ที่อยู่ฮองอัญญาลายเพราะว่า
อืม
อ๋ออ๋อชื่ออ๋อ
อ๋อใช่อ๋อเขาอยู่อยู่ทีมนั้นมาทีมเดียวทั้งสิบสิบสิบเอ็ดสิบสองปีแล้วปี
อ่าครับ
โอ้
เนี้ย
โอ้
ก็อยู่ต่อไป
แล้วครับ
เพราะว่าเอานะ
อยู่ต่อไป
ถ้าอยู่ไม่ถ้าอยู่ได้ก็อยู่ไปเพราะว่าสโมสรของอัญญาเขาก็ดีครับก็รักนักนัก
อยู่ต่อไป
อ๋อ
บอลไทยมาก
โอ้แต่เขาไปไปอยู่นู้นเขาก็หลุดทีมชาติเลยนะพี่
มันก็ธรรมดานะเพราะว่าไปนู่นก็ไม่เห็นฟอร์มฮะ
ไม่อ่า
พี่เล่นกี่ทีมในในเวียดนาม
สามทีมครับ
กี่ลีก
ลีกเดียวเลย
ลีกเดียวลีกสูงสุด
สูงสุด
มีลีกเดียว
ลีกเดียว
อย่างเดียว
อ่า
อ๋อ
อืม
เวียดนามเขาแบ่งเหมือนเราพี่เหมือนแบบเหมือนบ้านเหมือนบ้านเราปะ
เขาก็เขามีอ่าวีลีกแล้วก็เป็นดิวิชั่นหนึ่ง
อืม
อืม
แต่ดิวิชั่นสองเขาก็เตะกันแบบอ่าจับฉลากแบ่งสายอ๋ออ่าเพราะว่าเขาทีมก็น้อย
อ๋อเป็นทัวร์นาเมนต์ไป
พี่ตั้มมองยังไงว่าอย่างอย่างเราเนี่ยก็คือเราเป็นนักเตะไทยเราไปอยู่เนี่ยเขาก็อยากจะศึกษาการเล่นของเราคนเวียดนาม
อืม
แล้วพี่ตั้มมาอยู่เป็นเป็นประมาณสิบปีอย่างเงี้ย
ก็ตอนนั้นเป็น foreigner
อ่า
อ่า
พี่ตั้มเห็นว่าคนเวียดนามเขาพัฒนาไหม เยอะไหมพี่
ก็พัฒนาขึ้นจากเมื่อสิบปีที่แล้ว
ครับ
อือฮึ
อืม
เด็กของเขาก็ก็เก่งกว่าเมื่อสิบปีที่แล้ว
ดีขึ้น
แต่แต่ถ้าเทียบกับกับคนไทยเบสิกตัวต่อตัว
อืม
ไม่ทันนะ
ไม่ทันนะพี่
ไม่ทันเราไม่ทันว่าเราตอนนี้เพราะของเรามันต่อเนื่องแล้วก็ช่วงนี้เม็ดเงินเราหนา
อ่า
เรายังสามารถไปได้อีก
อืม
ครับ
ครับผมอืม
พี่พี่กลับมาครั้งนี้พี่กะเล่นอีกกี่ปี
ก็ตอนนี้พี่สามห้าก็กะไว้ปีสองปีก็สามหกสามเจ็ดก็คงจะ
หลังจากนั้นกะทำอะไรต่อพี่
ก็ก็
เปิดเทค
เปิด
<laughs> พี่ตั้มอบรมโค้ชป่ะครับ
อบรมแล้วครับ
อ๋อ
อ๋อ
ก็ก็ก็มองหา
ตอน
งานโค้ชอยู่
ตอนนี้เป็น C หรือว่า
เป็นซีเป็นซี license อยู่
อ๋อ
ครับ
ฐานะที่แบบว่า ติดทีมชาติตลอดอะสมัยก่อนที่ว่าโค้ชไทยกับโค้ชนอกถ้าเกิดมาทำทีมชาติตอนณตอนเนี้ย
ครับ อืม
ที่ว่าเราสมควรจะใช้ใช้ใครเอาเอา
ผมว่าเราถึงเวลาที่จะต้องใช้โค้ชไทยได้แล้วนะเพราะว่า
อ๋อ
มันก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับโค้ชไทยหลายคนด้วยที่มีฝีมือดีๆก็มีนะครับ
ครับ
อืม
ขอแค่ว่าถ้าให้โอกาสผมว่ามั่นใจมันต้องมั่นใจในตัวโค้ชไทยเหมือนที่มั่นใจในตัวโค้ชต่างชาติที่ดึงมา
อ๋อ
อืม
เพราะว่ามันมีข้อแตกต่างอยู่แค่แค่นี้ข้อเดียวคือ
พี่ตั้มมองไง อ่า
อ่า
การที่สมาคมหรือว่าผู้ใหญ่อะให้ความ
ขาดความเชื่อมั่น
ครับ
มั่นใจกับโค้ชต่างชาติมากกว่า
เอางี้เลยดีกว่าเทียบกันให้เห็นเห็นเลยอย่างพี่โก้เนี่ยพี่ตั้มเมื่อก่อนก็เล่นอยู่ด้วยกัน
ครับ
พี่ตั้มมองมองมองแกว่าไงตอนนี้แกมามาคุมทีมชาติพี่ว่าโอเคไหม
ก็พี่โก้เขาเป็นโค้ชหนุ่มไฟแรงมีความมั่นใจในตัวเองสูงแล้วก็มีความทุ่มเทกับการฝึกซ้อมขยันทำการบ้านที่รู้เพราะว่าพี่โก้เคยไปเป็นโค้ชที่ห้องในไลน์ตอนนี้พี่ที่
ครับ
ครับ
พี่เล่นอยู่เหมือนกัน
อ่าใช่ใช่
อ่า
อ่าก็เลยก็เลย
ใช่ใช่
อ่าสนิทกันด้วยตอนเป็นนักบอลเงี้ยก็
ครับ
ก็คิดว่าพี่โก้เขาก็ก็เหมาะสมนะเพราะว่าพิสูจน์ตัวเองจากเอซีเกมมาแล้ว ผมก็คิดว่าพี่โก้น่าจะประสบความสำเร็จในการเป็นโค้ชทีมชาติไทย
พี่ว่าทีมชาติตอนนี้เรามาถูกทางไหมพี่
อืม
ถูกทางครับก็ต้องผสมผสานกันไปพี่โก้ก็ทำถูกก็เรียกคนนู้นมั่งอะไรก็ต้องมาลองนะมัน
อืม ครับ
เมื่อก่อน
ก็เหมือนบอลเมืองนอกแหละครับ
เมื่อก่อนเขาบอกว่ามีเรื่องเด็กเส้นในทีมชาติจริงไหมพี่
เมื่อก่อน ตอนก็ไม่มีนะ
แบบว่าแบบใครขึ้นมาเป็นโค้ชก็จะพยายามเอาเด็กสโมสรตัวเอง
อ๋อแต่ไอ้เรื่อง
อ่าใช่
ขึ้นมาเล่นอะไรเงี้ย
นี้มัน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 เรื่องปกติของโค้ชทั่วโลก ใคร
อืม
เคยชิน
มาเป็นโค้ชเขาก็อยากจะเอานักบอลที่เขาชอบสไตล์เขา
อ่า เคย
อืม
ดึงเข้ามาอันนี้
เห็นเคยเห็นเล่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถามว่าเด็กเส้นไหมไม่ใช่นะก็โค้ชเขาชอบทำไงได้
อืม อ่า
อ่า
เอ
อ่า
อมึงเข้าใจไหมโอ๊ต
<laughs> เออ
ถามแทนคนอื่นเขา
เออ
เออมันเหมือนทีมชาติกับสโมสรเหมือนกันหมดทุกวันนี้สโมสรใครมาทำเขาว่าเอาคนที่เขาชอบลงมาเล่น
อ่
ครับ
อื
า
ม
เดี๋ยวให้พี่ตั้มฝากถึงนี่หน่อย ฟุตบอลไทยแฟนบอลไทยนะตอนนี้
ครับ
อืม
จะได้ไม่รบกวนเวลาพี่ตั้มนะเดี๋ยวพี่ตั้มได้ไป
อ่าใช่
ใช่
วอร์มเดี๋ยวต้องล็อกข้อเท้าเพราะว่าอายุเยอะ
<laughs>
ล็อกล็อกล็อกอะไรล็อกล็อก
อะไร
ล็อกล็อกข้อ
ล็อกล็อกอะไรไม่ล็อก
อะไรอะไร
เท้าล็อกข้อเท้า
คอ
แหมพอพอใช้เสร็จก็
อะไรน้อยอะไรอะไรหา
อะไรอะไร
พอใช้เสร็จก็แซวเลยนะ
ยากแล้ว อะไรหายากแล้ว
เออ
ให้พี่ตั้มฝากหน่อยพี่
อยากจะฝากแฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับก็มาเชียร์ฟุตบอลเชียร์เชียร์อย่างสนุกแล้วก็พยายามอย่าปะทะกันเพราะว่า
อ่าเออนี่เรื่องดีดีมากเลยพี่
ผมก็ระวังเรื่องเด็กเยาวชนที่มาด้วยหรือว่าใช้คำหยาบในการด่านักกีฬาไม่ว่าทีมไหนอ่ะ
ครับ อืมครับ ครับพี่
ผมไม่อยากให้เยาวชนเรียนรู้ตรงนี้เพราะ
ครับพี่
อ่า
ผมผมโดนมาแล้วผมเลย
อ๋อ
อยากจะฝากว่าวิ่งอยู่ข้างๆผมยังโดนเด็กอายุห้าขวบด่าผมเลย
อืม
ผมหันไปมองแค่แค่แบบ
เออ
มันปงอ่ะว่าไม่น่าเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการที่แฟนบอลเข้ามาชมเยอะๆผมก็ดีใจนะครับดีใจแทน
ครับ
ครับ
นักบอลทุกคนเหมือนเป็นกำลังใจที่สำคัญที่สุด
อืม
แฟนบอลกำลังใจที่ดีที่สุดก็อยากฝากแฟนบอลให้ช่วยมาเชียร์เยอะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
เป้าหมาย
เป้าหมาย
ของอาร์มี่ปีนี้พี่
ผมก็อยากจบในเลขตัวเดียวฮะ
อือหื
อ่าครับผมก็ไม่อยากกดดันน้องๆเท่าไหร่
อ <laughs> นี่แหละพี่กดกดดันอยู่พี่ตอน
สิบเอ็ด
อ่า
นี้
สิบเอ็ดเหรอพี่
เลขตัวเดียว
ก็สิบเอ็ดไง
เด็ก
เบิ้ล
ก็
ตัวเดียวแต่มันสองตัว หนึ่งถึงเก้า
หนึ่งถึง
แหมเรามา
อ่า
เก้า
อยู่สนามเขาต้องพูดจาเออ
เอออ๋อผมว่าผมว่ามีหนึ่งหนึ่งในห้าอาร์มี่
อ่าครับ
ขึ้นแล้วขึ้นเลยอาร์มี่อ่ะติดลมบนตลอด
ก็อันนั้นถ้าเป็นถ้าหนึ่งในห้าได้ก็เป็นโบนัสแล้วกันครับครับผม
ครับ
อืม
ฝากผู้ใหญ่ด้วยฮะ
เป็นโบนัสนะเป็นโบ็นัสนะ
ก
อ่าเป็นโบนัสนะครับ
ฝากผู้ใหญ่ด้วย
โอเคพี่วันวันนี้เราก็รบกวน
ครับผม
รบกวน
พี่ตั้มมาเยอะแล้วนะครับ
ครับ ครับผมไปแล้วครับจ้าง
ยังไงอะ
ครับผมสวัสดี
ผมครับ
ขอบคุณครับพี่ตั้มครับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ตอนนี้เราอยู่กับพี่มัสคอต เขาชื่ออะไรครับพี่
โล่ครับ
ชื่อพี่โร่นะครับพี่เป็นมัสคอตมากี่นานวันแล้ว
กี่นานมากี่เดือนกี่ปีไม่ใช่
วันวันนี้วันนี้วันแรกครับ
วันนี้วันแรก
โอ้โ
อื
ทำไม
ห
ม
พี่หอบอ่ะพี่
ร้อนครับ
ได้ยินผมไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
สนใจหน่อยสนใจ
จตุ
ครับ
ตาตุใช่ป่ะเนี่ยใช่ป่ะ
ไหนแล้ว
ใช่ใช่ใช่แต่ไม่แต่แต่แฟนๆหลายคนบอกมึงใส่หัวไว้แหละดีแล้ว
คุณอาจจะไม่ พี่เป็นมัสคอตต้องนอกจากใส่ยืนเดินเดินนั้นพี่ต้องทำท่าทำอะไรปะทำต้องทำท่าทำทางวะ
ก็ โบกไม้โบกมือให้
นี่นี่เดี๋ยวผมแนะนำท่าให้นี่
นี่ดูเนี่ยนี่เป็นไง
ไม่ใช่เลย
ดึงดาวพี่ดึงดาว
เออ
ให้ให้พี่กสาธิตท่าดิ
เออพี่ลองพี่ลองสาธิตหน่อยเวลาพี่เดินสมมติพี่ใส่หัวอยู่
อ่าอ่าใส่ อ่า
อ่า
เดี๋ยวต้องยิงวันนี้
ยิ้มยิ้ม แล้วเราต้องยิ้มแบบนี้ด้วยนะ
มันมันไม่เห็นครับมันใส่หัวอยู่แหม
อ๋อ ถามพี่โล่หน่อยวันนี้ ผล อาร์มี่ของเราเป็นไงบ้างวันนี้
ก็ผมว่าน่าจะ ชนะสองหนึ่งอะ
โอ้โหเป็นไงฟันธงแล้วอย่างนี้
อ่า น้อยๆพอนะขอเชือดขอเชือด
ในบ้าน
ได้ยินกูปะเนี่ย
โอ้โหอันนี้พี่โลมั่นใจมากว่าสองหนึ่งแน่นอน
อ่าครับ
มีเด็กๆเคยบอกว่าเข้ามาแบบแตะตบอะไรเงี้ยพี่
มีมา
เป็นไงได้ยินไหม
ได้ยินไหม
ไม่ได้ยินละ
ส่วนมากแฟนก็จะมาล้วงนู่นล้วงนี่ครับ
โอ้ย
อืม
ชอบเลย
อย่างหำเป็นต้น
ไม่เลยครับแหม
<laughs>
โอเคถ้ายังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่โลมาก
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์ขอบคุณครับพี่
ครับ
ฝากท่าดึงดาวไว้ด้วยนะพี่ ขอบคุณมากครับ
โอ้ จับมือเดินไป ไปตามความฝัน ร้อยใจเรียงเคียงกัน ฝันเคียงกาย ล้อมวิญญาณรวมกัน ใจผูกพันไม่นาย ตราบดินฟ้ามาลายแต่ใจมังกร
ตอนนี้เราอยู่กับแฟนๆเทโร
ครับผม
ชื่อกลุ่มอะไรพี่
พี่
กลุ่มอุลตร้าไฟแล้วก็ผมชีโร่ครับ
พี่อะไรครับ เป็นประธานกลุ่มใช่ไหมพี่
ชิโร่
ใช่ครับผม
โอ้วันนี้เรา
อุลต้าอุลต้าไฟดากอน
ครับผม
ครับ
มังกรไฟ
อืม
ตามตามทุกที่เลยพี่
ทุกที่ครับ
ต่างจังหวัดนี่ไกลไกลไกลสุดก็
เหนือใต้ สงขลาครับ
ทุกที่
แล้ว
ที่เตะ
พี่ไปทุกแมตช์เลยป่ะพี่หรือว่าไงครับ
ไปทุกแมตช์ถ้าไม่ป่วยครับ
เอา
โอ้โห
ไปทุกนัดแต่พี่ป่วยบ่อยนะไม่
เอาแล้วเอา
ป่วยป่วยป่วยนี่คือป่วยทางกายหรือป่วยทางจิตพี่
ทุกนัดทุกนัด ป่วยทั้ง
ไม่หรอกบางบางบางทีพี่เขาทะเลาะกับเมียเขาไม่อยากออก
ใช่
อ๋อ
เขาบอกเขาป่วย
ออกออกยิ่งจะร้อนยิ่งออกออกไปที่อื่น
อ๋อ
จริงอ๋อ
หาเรื่องออกไว้งั้นนะพี่
เออใช่ใช่
อ๋อ
จริงครับพี่จริงครับพี่ที่เขาบอกว่าประธานเขาลือกันในเว็บบอร์ดฟุตบอลว่าประธานแฟนคลับเทโรเนี่ยบอลเตะเลิกสามทุ่มกลับบ้านตีสองเงี้ย
เฮ้ยเที่ยงตีหนึ่งตีหนึ่ง
ตีหนึ่งเหรอ
ไม่หลังหลังหลัง
เขาสัมภาษณ์
ลูกลูกลูกอ๋อ
อ๋อ ว่าชื่ออะไรครับ
ตายละตายละ
ชื่ออะไรครับ
ตายละ ชื่อดากอนชื่อดากอน
ดากอนเหรอนี่เดินเดินได้ยังเนี่ย
ตายละ เดินได้ยังเดินได้ยัง
เดินได้ยัง อ๋อยังเหรอ
เฮ้ยเขาดูประธานเงียบๆหน่อยนะ
ปีนี้เทโรเป็นไงพี่
ปีโลฟอร์มแรงครับต้องมีแต้มทุกนัดนะมีแต้มทุกนัด
อ๋อ
อืม
วันนี้ก็มามาเอาแต้มอีก ต้องเอาแต้ม
เอากี่แต้มวันนี้เอากี่แต้มดีพี่
สามครับสามหนึ่งสองสามครับ
เฮ้ย
ตะกี้ผม
สกอร์พี่สกอร์หน่อย
ผมคุยกับอาร์มี่เขาก็บอกเขาจะเอาสามแต้ม
สกอร์
อ่า
ก็ก็วัดกันไปเลย
เอา
นะ
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่มีเสมอแล้ววันนี้ครับ
ไหนทายสกอร์หน่อยพี่
ทายสกอร์ครับผมทายสกอร์ขอคิดนึงนิดนึงนะหนึ่งสองสาม
อ่า
ศูนย์สามครับ
โอ้โห
อาร์มี่ชนะเหรอพี่
อามี่สามศูนย์เลยพี่
นี่ขนาดนำก่อนศูนย์สามแล้วเนี่ย
ศูนย์สามครับศูนย์สาม
แล้วแล้วเดี๋ยวพี่สองคนนี้มาเป็นวอลเปเปอร์เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุยให้เกียรติประธานแฟนคลับด้วยนี่ พี่เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำ
สมาชิก
วอลเปเปอร์ของพี่เขาหน่อย
สมาชิก
นี่นี่ชื่ออะไรพี่
นี่คือมูซาครับ
มูซาอันนี้ชื่อจริงๆเลยปะเนี่ยเอา
ชื่อจริงๆครับจริงครับ
จริงเหรอครับ
อ่า
ตำแหน่ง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 ในประธาน
ต่อเลยครับ ตำแหน่งเลยครับ
ชมรม
กองกองข้างซ้าย
ประธานอุปกรณ์
ประธานอุปกรณ์
เป็นไงเห็นไหม
สุดยอดเลย
ครับผมอุปกรณ์นะครับคนไม้หมดเนี่ยครับ
โอ้โห
อีกคน อันนี้ชื่ออะไรครับ
คนนี้คือ
พี่จำได้ไหมเนี่ยเอาจริง
จำได้ครับ หมู่ฟังนะฟังฟังดีนะครับหมู่โซดทหาร
หมู่โซ
ราบมังกรไฟครับ
ไปไป
โอ้ยชื่อชื่อคนไม่น่ายาวขนาดนี้นะ
หมู่โซดมังกรไฟตำแหน่งอะไรพี่ตำแหน่งอะไร
ตำแหน่งคือ พี อาร์
พี อาร์
พี อาร์
ประธาน
ไม่ธรรมดา
ครับผม
พี อาร์ เป็นไงครับทำหน้าที่
โอเคครับก็นำเสนอเรื่องของสโมสรนะครับ
ในเว็บบอร์ดอะไร
อะไรเงี้ยก็ช่วยกันนะครับ
อ๋อ
เป็นทหารด้วย
เป็นทหาร
ด้วยถ้าทหารอะไรพี่อย่าบอกทหารบกนี่ฮาเลยนะทหารบกด้วย
ที่นี่ด้วย
เอาแล้ว
เยี่ยม
กัดที่นี่ด้วย
ขังกันที่นี่ด้วยครับ ถ้าเกิดวันจันทร์วันอังคารโดนขังนี่ทำไง
ไม่กลัว
ขังเดียว
ทหารบกคือหน้าที่แต่ตรงนี้คือ
เทโลหัวใจ
น้ำตากูจะไหล
เอาไหลเลยไหล
อันนี้คือหัวใจดิ
เดี๋ยวระหว่างเกมผมขึ้นไปแจมด้วย
กล้าเปล่า
กล้าผมแจมทุกทีมเลย
พี่มีอะไรให้ผมกินมากตอนนี้
ครับ
ช่วงนี้หิวแล้ว
ขอบคุณมากพี่
ขอบคุณมากพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณอะไรนะครับอุลตร้าไฟดากอน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณลอดดากมากนะครับ
โอ้อย่าลืมกดไลค์นะพี่ อย่าขอบคุณอย่างเดียวกดไลค์ด้วย
ครับ ลอดดากไปครับ
ลอดดักลอดดักนฤบดินทร์